ปัญหานี้แก้ง่ายเพียงนิดเดียวครับ นี่ แค่ขัดไม่ต้องออกแรงมาก เรามาดูรองเท้าที่ทิ้งไว้นานๆครับ ฝุ่นเคอะ เห็นไหมครับ ฝุ่นที่ว่าเคอะๆสามารถ ขัดออกแบบง่ายๆ เงาแบบแก้วๆเลยครับ นี่ครับ เปรียบเทียบดูครับนี่ จะขัดสีไหนก็ได้ครับ สีขาวสีน้ำตาล หรือสีดำกระเป๋าเครื่องหนังต่างๆ นี่ครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานครับ รองเท้าของคุณก็จะเงาเหมือนใหม่ เพียงแค่เรามี ไขปลาวาฬครับ นี่ เช็ดเลยครับนี่ เงาเหมือนใหม่ แค่นี้ก็ใหม่เอี่ยมแล้วครับ กับไขปลาวาฬ ขัดเครื่องหนังรองเท้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เครื่องหนังเพื่อให้ หนังไม่แตกหนังคงความเงางามครับ เพื่อเป็นการ รักษาหนังครับ เห็นไหมครับว่า เงาแก้วๆเลยครับผม ใช้ดีบอกต่อเลยครับ ไขปลาวาฬหนึ่งกระปุกใช้จนลืม